อารมณ์ไหนพาแม่มากินบุฟเฟ่ต์
ว้ายกล้าจะพูดพามากินแม่นั่นแหละจ่ายตังค์
พูดคำนี้มาใจหายแวบเลยอันแนะนำด้วยนะวันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะคะ
เรามีสมาชิกเพิ่มเติมนะคะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ โอ้ยเขิน
ไอ้พลอยเนี่ยมานะ
อุ้ย
พลอยมานะแล้วก็หยกมานะแล้วก็ไอ้หลิวมานะแล้วก็นั่งเรียงกันเลยนะแยกไม่ออกคือถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นแบบญาติพี่น้องนะเข้ามาเรียงทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
พาจมูก อ่าว่าแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม The Emerald นะคะ
ใช่คือที่นี่เขามีบุฟเฟ่ต์เนาะเพื่อนแม่เนี่ยมาทานแล้วแบบประทับใจมากเลยแล้วราคาไม่แพง
หายกันเลย ถูก เท่าไหร่คะ
พัน พันหน่อยๆอุ้ยตอนนี้ยังมีโปรอยู่ด้วยมั้ง
ตอนนี้เป็นราคาโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ จากราคาเต็มเท่าไหร่ สองพันหนึ่งบาท
สองพัน นานๆนะครอบครัวเรานานๆทีจะไปแบบโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
โรงแรมอะไรเงี้ย
เออและทุกครั้งที่ไปกินโอมากาเสะนะทุกคนมันจะตื่นเต้นกับการไปกินโอมากาเสะใช่ไหมแต่พอหลังจากออกจากร้านโอมากาเสะปุ๊บไปไหน
ไปร้านส้มตำครับ
ไปร้านส้มตำหนึ่งมันไม่อิ่มสองมันไม่สะใจสามมันมันยังไม่ถึงอ่ะ
มันจะเลี่ยนมันจะเลี่ยนนิดนึง
โอ้มันจะเลี่ยนอ่ะแต่ถ้ามาที่นี่เขาบอกครบเลยส้มตำก็มีใช่ไหมลูก
ส้มตำก็มีแม่ นี่มียำด้วย
ห้องอาหารนี้นะคะ ชื่อ The Emerald Coffee Shop นะคะไฮไลท์ที่เข้ามาเนี่ยลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นมุม Seafood on Ice ของเรานะคะ ซึ่งเรามีทั้งปูม้า มีหอยนางรม หอยแมลงภู่ มีกุ้ง เครื่องครบครันเลยค่ะ น้ำจิ้มเรามีครบเลย ครบสูตรเลย ส่วนลูกค้าที่ไม่ทานแบบเย็นเรามีแบบร้อนด้วย เราก็จะมีแบบนึ่งร้อนสามหม้อนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกตักได้ ซึ่งเราจะมีอาหารเกาหลีสองอย่างก็คือจะมีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีกับตัวกุ้ง หันหลังมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมกุ้งแม่น้ำเผานะคะ ตรงที่มีเออบุฟเฟ่ไลน์เราถ้าเกิดเห็นมีถาดไม้เนี่ยก็คือต้องเอาเบอร์โต๊ะมาวางนะคะ
อืม
แล้วก็พนักงานเราจะไปเสิร์ฟให้แบบร้อนๆเลยนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมเอ่อเจ็ดวันเจ็ดเมนูนะคะ เป็น carving station ก็คือสลับกันทุกวันไม่ซ้ำกันเลย เจ็ด วัน ตัวนี้ก็คือจะเป็นเอ่อซุปทัฟเฟิลนะคะ แล้วก็เราเสิร์ฟพร้อมกับครัวซอง homemade ถัดมาก็จะเป็นพาสต้าค่ะ ซึ่งตรงซอสเนี่ยเราจะเปลี่ยนสลับไปทุกๆเดือน แต่ว่าตัวที่จะคงอยู่ก็จะเป็นตัวเอ่อทัฟเฟิลค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เลยจะเป็นเมนู signature ของโรงแรมเลยจะเป็นขาหมูสูตร The Emerald ค่ะ อันนี้สูตรของเราเองกว่า สามสิบ ปีนะคะ เราจะตุ๋นจนแบบว่าทุกอย่างมันเข้าเนื้อมันจะนุ่มละลายในปากเลย recommend อีกตัวหนึ่งที่ต้องไม่พลาดนะคะ จะเป็นข้าวต้มปลากระพงค่ะ
อืม
ของเราจะทำชามต่อชาม แล้วก็ปลากระพงเราสด เครื่องเคียงก็จะมีหนังปลาแซลมอนทอด กับตัวฟองเต้าหู้ทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตามสูตรของของข้าวต้มจริงๆที่เป็นแบบจีนๆนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยว เจ็ดวันเจ็ดเมนูเหมือนกันไม่ซ้ำนะคะ แต่วันนี้ก็เป็น ตัวก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวก็มีติ่มซำนะคะให้เลือกหกอย่างนะคะมีทั้งซาลาเปา มีทั้งขนมจีบฮักเก๋าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวข้าวต้มกุ้ยตรงนี้เรามีกระเพาะปลาน้ำแดงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสูตรของ The Emerald เองอันนี้จะเป็นมุมเทมปุระ จะเป็นของอาหารญี่ปุ่นเอา
มาลองกองด้วย
มากะลองมากะลอง
มักกะลอ
มาลองกองเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นมุมเบเกอรี่นะคะซึ่งเชฟที่ทำเบเกอรี่เนี่ยชื่อเชฟเต้หัวหน้าหัวหัวหน้าครัวเบเกอรี่ของเราเนี่ยเป็นเชฟที่ไปชนะเชฟกระทะเหล็กสายหวานมาเขาไปแข่งมาค่ะ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้มาดูแลประจำการอยู่ที่โรงแรม
โอ้โหขอถามค่ะราคาบุฟเฟ่ทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยราคาเท่าไหร่
แล้ว ทั้งหมดตอนนี้คือจริงๆราคาเต็มคือ สองพัน กับหนึ่งบาท
อืม
แต่ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท
ราคาเต็มก็ถูกแล้ว
ใช่
แล้วก็เรารวมมีเครื่องดื่มจะมีเป็นเครื่องดื่มเป็น soft drink ที่อยู่ข้างหลังพาสต้า
ไอไอแท่งเขียวๆนั่นเกี่ยวด้วยไหมคะไฮเนเก้นอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวอัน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 สั่งซื้อได้แต่ว่าสั่งสั่งต่างหากแล้วก็จ่าย
สั่งเพิ่ม ต้องสั่งเพิ่ม
<laughs> วันนี้คือพิเศษก็คือเรามีโชว์แล่ปลาทูน่ายักษ์เป็นเป็นทูน่า bluefin นะคะเป็นเป็นปลาที่ import
อ่ะอันนี้ตัวจริงเหรอหนูคิดว่าของปลอม
ตัวจริงตัวจริงวันวันนี้เรามีโชว์แล่ปลาเดี๋ยวพอเชฟแล่แล้วเนี่ยสามารถที่จะทานแบบซาซิมิสดๆได้เลยเนี่ยปลาสดจริงๆจิ้มดูได้จิ้มดูได้
จริงจิ้มแล้วเมื่อกี้
คือตอนนี้โรงแรมเราจัดกิจกรรมโชว์แล่ปลาทูน่ายักษ์เนี่ยเดือนละสองครั้ง
โอ
อ๋อ
นะ
้
เดือนละสองครั้ง
คะเดือนใช่ค่ะ
เอาเลิศเลย
ก็วันนี้พอดีตรงกับวันที่เรามีโชว์แล่ปลาด้วย
เราสามารถรู้ได้ไหมว่าจะมีโชว์แล่ปลาวันไหนบ้าง
เอ่อปกติจะอยู่ทุกเอ่อวันศุกร์ที่หนึ่งกับศุกร์ที่สามของเดือนค่ะก็มีจนถึงสิ้นปีนี้
อืมโอเคค่ะ
เมื่อกี้ไปดูรายอาหารมาแล้ว
อือหือ
สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือวันเนี้ยเขาจะมีแล่ปลาทูน่าที่ตัวใหญ่ๆอ่ะตอนแรกเห็นว่าเป็นตัวปลอม
bluefin tuna พวกหนูมองกันคิดว่าปลาปลอม
เขาบอกว่าเกือบสองร้อยโล
ใช่ค่ะตัวจริงแล้ววันเนี้ยเป็นวันที่แบบเขาจะแล่ให้ดูด้วยว่าหนึ่งเดือนจะมีแค่
ใช่
สองครั้งสองอ่าแม่คือที่บ้านชอบกินซุปเห็ดอ่ะและนี่คือแบบว่า
สองครั้ง เห็ดทรัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลอุ้ยเรื่องมากไม่เป็น
แม่อันเนี้ยของโปรดเราสองคนฟัวกราแม่
ใครที่ชอบอาหารทะเลคือแบบอืมอันนี้เหมือนกุ้งปลอมมากเลยค่ะโอ้โหหอยนางรม
ใช่แม่แต่เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปตักพริกเผาหอมเจียวมีครบทุกอย่างอันนี้หอยหวาน
เขามีหอมเจียวเลยด้วยไหม หอยหวานเอามาจากไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อโอเคเขาให้กี่โมงถึงกี่โมงนะที่เนี่ย
เขาเปิดหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
นั่นไง
ก็แปลว่าไม่ได้จำกัดเวลาเท่านั้นแหละ
คร่าวๆอืมเพราะสี่ชั่วโมงนี้ก็เรากินชั่วโมงหน่อยก็อิ่มแล้วเนาะ
อันนี้เซตซาชิมินะคะเขาจะมีปลาฮามาจิ
หอยเพื่อนค่ะ
มีปลาทูน่า
คือต้องบอกว่าถ้าหากว่าเป็นครอบครัวนะต้องโทรแจ้งเออโทรจองนะถ้าต้องการมากินห้องวีแบบนี้ต้องโทรจอง
นี่ซาซิมิมีหนวดปลาหมึกมีปลาหมึกยักษ์มีแซลมอนมีฮามาจิมีทูน่ามีปูอัดมีท้องปลาแซลมอน แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกวันนี้เรามี bluefin tuna โอโทโร่เท่านั้นดีเหมือนกันนะแม่จะได้กินอาหารหลายๆอย่างบ้างเพราะว่าปกติเห็นกินแต่ก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
ขายก๋วยเตี๋ยวรีวิวแต่ก๋วยเตี๋ยว
ทุกวัน เออกินแต่ก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
อันนี้บอกพ่อป่ะเดี๋ยวมากินบุฟเฟ่ต์ลูก
บอกค่ะ
บอกแล้วเหรอเฮ้ย เมื่อวานเห็นพ่อถ่าย YouTube เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานไลฟ์กับ
เธอ ไลฟ์
ใช่
ลุงโหน่ง
ทั้งคืน
เธอเป็นแค่ตำไทยเธอจะมาอร่อยแบบนี้ได้ยังไงตำไทยอร่อยได้ไงวะ
เออ เอาวางตรงนี้ ส้มตำไทยที่แบบ ปี๊ดได้ขนาดนี้เลยอะแต่ของเขาอะคือเปรี้ยวนำเนาะแม่ชอบอย่างเงี้ย
หนูชอบเพราะมันไม่หวาน
เปรี้ยวนำ เธอว่าที่เรานั่งเป็นห้องวีไงก็อาจจะเดินไกลหน่อยอะไรเงี้ย
นี่ ที่โอปังมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวหมดแล้ว
อันนี้อันนี้ อะไรนะคืออะไรนะ
อันนี้อันนี้ขนมปังตอนนี้เขาฮิตขนมปังเกลือไงแต่ตอนนี้หมดแล้ว
อืม ตรงนี้เป็นขนมหวานตรงนี้เป็นขนมหวาน
ขนมหวานเป็นเชฟที่
เป็นไอรอนเชฟ
ชนะใช่ชนะเชฟกระทะเหล็กของหวานโดยเฉพาะเลย
ว้าวในรายการเชฟกระทะเหล็กกันนะ
ใช่ค่ะชื่อว่าคุณเต้
ใช่
นี่
เราจำข้อมูลดีมากเลย
จำได้
โหเจ๋งอะยืนยันว่ามันอร่อยจริงๆเรามาขอซุปเห็ดพอฟเฟอร์ ทรัฟเฟิลโอเคค่ะยืนยันว่ายืนยันว่ามันอร่อยจริงไม่ได้อวยเนื้อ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 เดี๋ยวเราไปหาเนื้ออันนี้ได้หมูมาหนึ่งชิ้นตักไม่ได้คุ้มเลยเลยเนาะเพราะเราจะหาของที่เราชอบอันนี้เดี๋ยวขอโฟกาแล้วก็ขอเนื้อขอใส่นี่เลยได้ไหมคะว้าว โอ้ย
พาสต้าหน้าตาดีมากแม่แป๊บนึงไม่ค่อยว่างเลยอ๋อไปเอาเนื้อมาจนได้
พี่หยก โอเค
กินจริงๆแน่ๆคำเดียว
ต้องลอง มันต้องลอง
ต้องกินให้ได้ภายในคำเดียวเหมือนพลอยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห พันแก่แล้วพันขอสองคำแล้วกันนะ โคตรอร่อยอ่ะ วันนี้อาจจะใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากนะ
แป๊บนึงนะตอนนี้หนูเครียดมากเลยอะหนูไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี
จริงกลัวอิ่มอ่ะมันไม่อยากอิ่มอ่ะ
อ้าว
อืม ทุกคนเชื่อไม่เชื่อแม่เป็นคนกินน้อยมากตอนนี้แม่กินฟัวกราไปแล้วสามชิ้นแล้วซุปเห็ดอีกสองถ้วยแล้วกำลังจะไปตักถ้วยที่สามแล้วแม่เป็นคนกินน้อยจริงๆไหมทุกคนสาบานได้เขากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็กของเขาทุกวันอะวันละถ้วยนั่นอะ
แล้วทำไมหนูบอกจะมีหอยมีไอ้นั่นน่ะ
นี่ไงหยิบมาโชว์
โอ้ เอามา
คือประเด็นคือมันสดมากทุกคน ว้าว
อ้าวนี่มันยังเป็นอยู่ด้วยสดจริงๆเฮ้ยมันโดดได้ และตัวแบบตัวกำลังคำอ่ะตัวแบบใสขาวใสแบบนี้เลยอ่ะ
เขากำลังจะแร่ปลากันนะคะไปดูชาร์จดูทำไมตามันเป็นสีแดงอะ อันนี้ปลาทูน่าสามอย่าง อันนี้มันมีโอโทโร่ชูโทโร่แล้วก็เนื้อแดงธรรมดาไม่รู้เรียกว่าอะไร
ตรงไหนที่แบบที่แบบอร่อยสุด
นี่โอโทโร่
โอโทโร่
ส่วนท้อง
แต่มันจะมันมากนะ หนูแนะนำให้แม่กินชู เพราะแม่เป็นคนไม่กินมันอาจจะแล้วแต่ชิมได้แต่
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ฉันต้องลองฉันลอง
ได้ฉันแค่เป็นห่วงนะ ฉันแค่รู้ใจแม่ฉันเฉยๆ
โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยอะหวานนุ่มเนียนอะ
ไม่จริงๆแม่ต้องกินไล่อย่างเงี้ยจากแดงมาอย่างเงี้ยมากินมันมันสุดมัน
แม่ มันสุดเออโอเค
มันลองลงมาไม่ได้เลยนี่เอาชิ้นเต็มให้น้องพลอยโอโทโร่ เขาบอกกันว่าโอโทโร่เนี่ยเหมือนกินเนื้อ เอ ไฟว์
โอ้โห ฉันไม่เคยกินเนื้อ เอ ไฟ เลยเธอ
เคยกินแต่เนื้อ เอ สี่ ชอบเห็นปะ บอกแล้วชอบ
เนื้อกระดาษ เอ สี่ แล้วจะเล่าให้ฟังนะไม่ใช่มุกนะพาพ่อเราอะที่บ้านสมัยก่อนทุกคนเวลาที่เราจะกินข้าวอะคือเราก็คือจะนั่งล้อมวงกันแล้วที่บ่อยที่สุดก็คือเราจะกินข้าวด้วยมือพ่อชอบกินข้าวด้วยมือ
เออ
ใช่ค่ะขยำขยำ
เราจะมีชามหนึ่งชามวางอยู่ข้างๆกับข้าวทุกคนมาถึงเขาก็จะจุ่มแล้วก็กินข้าวแล้วถ้ามีแบบแกะก้างโปงก้างปลาหางปลาเขาก็จะทิ้งทิ้งอย่างเงี้ยวันนั้นนั่งกินกินแล้วลุงเท่งมาทีหลังมาถึงมานั่งปุ๊บเลยนะเพอเออพอลุงเท่งมาปุ๊บพอเอาลุงเท่งมาว่าเคยขยับถ้วยเนี้ยไปวางแค่ข้างชามน้ำแกงมาถึงปุ๊บเขาเห็นมีแกงเลยนะเขาเขาก็ไม่กินมือนั้นอ่ะเขาก็ตักข้าวมาถึงแล้วเขาก็ช้อนตักแกงตักแกงใส่แล้วกินกินช้อนตักตักน้ำล้างมือนะ ไข่ต้มอะไรวันนี้จืดมากเลย คือเขาก็ไม่รู้ไงไอ้นี่คือหาธรรมชาติเลยกินน้ำล้างมือ
อันนี้คือขนมอะไรก็ไม่รู้นะเป็น
อันนี้ที่แม่ชอบคือโคเร
ฮะ
โคเรใช่ไหม
ฮะ
มีเลเลอะไรนะ
เครมบูเล่
อะไรนะ
เครมบูเล่
เคมบูเล่
เคมบูเล่
เคมบูเล่เป็ดจะ
จบเลย
เป็ดจำไว้ด้วยไม่ใช่คาบูเล่คุณรู้ไหมว่าขนมเนี่ยจากรายการกระทะเหล็ก
ฮะ
ชนะเลิศ
เชฟเต้แชมป์เป็นเป็นแชมป์
เชฟเต้
Iron Chef สายหวาน
เราเรื่องว่าสมัยเราสมัยสมัยแม่เล่นอะไรแล้วสมัยนี้เขาเล่นอะไรเดี๋ยวนี้เขาเล่นอะไรโรลเลอร์เบด
แต่อันนี้อร่อยมากเลยอะ ใช่ โรลเลอร์เบดแต่ว่ายุคแม่ก็จะย้อนกลับไปเป็นรองเท้าสเก็ตสี่ล้อ
มีไหมเวลาที่เราเข้าไปสถานที่อย่างเงี้ยมันจะมีแบบตัวเด่นตัวดาวที่แบบเล่นอยู่อะไรเงี้ย
หนูไม่เคยไปเล่นที่ไหนเลยแม่หนูเล่นอยู่หมู่บ้านแม่ให้หนูออกไปไหนด้วยอะตอนเด็กอะถามตัวเองยัง หนูก็เล่นถลายกันอยู่หน้าบ้านอะไม่บ้านหนูก็ไม่บ้านตัวเองก็ไปเล่นบ้านพลอย
จำได้ไหมตอนที่แบบว่าขอไปเล่นสวนสยามเมื่อก่อนเนี้ย
หนูไม่เคยได้เล่นน้ำเลยทุกคนแม่งเป็นปมในใจเว้ย เชื่อว่าทุกคนเนี้ยแม้กระทั่งโตมาขนาดเนี้ยยี่สิบเจ็ดปีเกิดมาไม่เคยได้เล่นสวนน้ำก็เพิ่งมาเคยไปสวนสยามตอนโต
ต้องเล่าแบบนี้ทุกคนเล่าแบบนี้คือวันนั้นน่ะบ้านพี่เท่งเขาจะไปเที่ยวสวนสยามกันตอนนั้นน่ะเนาะย้อนย้อนไปก็แบบหยกอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดขวบมั้งเขาก็จะเอาพลอยพลอยไป อ่าแล้วเขาก็บอกเอ้ยอยากให้หยกกับคิมไปด้วยน้องสาวส้มก็คือบอกว่าไปรับปากบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปก็คือน้องพาไปไปรวมกับบ้านพี่เท่งและส้มเป็นคนที่กลัวน้ำมากๆคือหยกอะเคยตกน้ำตอนเด็กๆตกน้ำบ่อปลาคาร์ฟอะลึกมิดหัวหยกตกส้มก็แบบหลอนอยู่ในหัวเลยแล้วหยกมาขอไปเราก็เลยพูดโทรบอกพี่เท่งบอกว่าให้ลูกไปได้แต่พี่ต้องรับปากว่าจะไม่ให้หยกกับไอ้คิมเล่นน้ำแล้วก็กำชับน้องสาวไอ้กิ่งไม่ให้น้องไม่ให้หลานเล่นน้ำนะนั่งดูห้ามคลาดสายตาด้วยเพราะอะไรเพราะส้มกลัวคำว่า กูขอโทษดูกันไม่ทันสวนสยาม
ถ้าสวนสนามเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สวนสยาม สวนสยามมันจะเหมือนสวนสนามคนมันเยอะเออเดินสวนกันไปสวนกันมากูไปกูได้แหละไปแล้วไอ้สองคนนี้ก็ไปจริงๆแล้วก็ไม่เล่นน้ำจริง
อ๋อ แล้วก็เป็นปมในใจจริงๆ
ๆว่า
ที่ไปนั่งดูเขาเล่น
แต่ให้นั่งเอาขาแช่น้ำได้
โอ้ยมาแล้วอันนี้มาเซ็ตใหญ่จริงของจริงแล้ว
อะไรอย่างน้ำแตกเออไม่ใช่
ทะลึ่งมาก
ไขมันแตกในปาก ความหนาของเขาเรียกตะเกียบน่าเกลียดปะ
สรุปจะเล่าจบยังเรื่องสวนสยามอะ
ค่ะจบยัง
ยัง
ห้าสี่สามต่อสวนสยาม
ไม่สุดสุดท้ายมันก็กลายเป็นเป็นปมนิดนึงเว้ยว่า ทุกคนก็ยังจะยังจำกันคำนั้นเว้ยว่าเวลาจะชวนกันเองไปเที่ยวอย่างไปไปแพการอย่างเงี้ยพี่กับคิมก็จะหลอนๆว่าแบบแม่จะให้ไปปะวะถ้าไปเที่ยวที่ไหนที่มันมีน้ำอ่ะจะเป็นคนหลอนไปเองว่าแม่จะไม่ให้ไปน้องพลอยเปิดรีก่อนไหมล่ะมีเหล้านะ
แม่จะให้ไปเออ
เปิดคอด้วยแสงโสมดีที่สุด
คอต่ำๆแล้วก็ไล่ไปสูงได้แล้วเปิดคอสูงแล้วไล่ลงมาต่ำมันได้
ใช่ไม่ได้กินไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแต่แม่จะบอกนะวันนั้นน่ะตอนแรกเลยนะแม่เปิดแม่กินเฮเนซี่
โอ้โหเปิดสูงเลยเปิด
ใช่เปิดสูงเลยมันอีก feel หนึ่งนะมันอร่อยแล้วยิ่งไปเจอแบบว่าที่เขาแบบเก็บไว้นานสิบกว่าปียี่สิบปีนะมันจะเหมือนช็อกโกแลตเลยอร่อยหอมอร่อยอร่อย
ราคาเป็นหมื่นเลย
ใช่
ใช่
เสร็จแล้วก็ไล่ลงมาหมดก็มากินรีต่อมากินรีต่อปุ๊บเพื่อนมาชวนไปบ้านเขากินหงกันอยู่อะ แม่ก็ตายแน่เลยเฮ้ยลีไม่มีเหรอเราเป็นดาราคือถ้าไม่กินนี่คือแหมมึงเนาะเป็นดาราแล้วก็แบบนิดนึง
เออ
ก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะขอขอผสมน้ำโซดาลอย
แม่โซดาลอยโซดาปาด
โซดาลอยอ่ะชนชนชนก็กะว่าเพื่อ
กินไปกึ๊บ
เพื่อมารยาทกึ๊บไอ้เชี่ย
อร่อยแซ่บ
แม่งได้ว่ะ
แม่งได้ด้วยเหรอแม่หนูกินแล้วเป็น feel เดียวกับแม่เลยปกติหนูกินแต่ลีไม่กินไม่มีลีอ่ะเดี๋ยวหนูกินเบียร์ก็ได้กินเบียร์แยกกินเบียร์คนเดียวตลอดเลย
เบียร์อืดอ่ะ
แล้วสักพักกดไหลย้อนถามผ่าแล้วไงกินเบียร์ไม่ได้ก็กินเหล้าดีกว่าอ่ะลองกินก็ได้หงทอง
เออใช่ ใช่
อ้าว
อร่อย
อร่อย
ส่งรายละเอียด
อันนี้คือซอสที่เขาเอามาให้นะคะกินกับเจลลี่ข้างในไข่กระดูกปลา
โอเค อ๋อมันเป็นไขมันแบบนั้นเหรอ
อืม
หนูโชว์แล้วเหรอว่าเป็นไงอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มันเหมือนเจลเจลอ่ะ
มันสดชื่นอ่ะมันรสชาติมันสดชื่นมากเลย
คือบอกว่าคอลลาเจนในนี้เนี่ยคอลลาเจน
คอลลาเจน
แบบนี้ในนี้มันดีมากๆเลยอันนี้ราดน้ำจิ้มใช่ไหมช้อนมาสิ
ดูดไปเลย
จริงเหรอ ไม่เคยกินเลยทุกคนนี่มันเป็นวุ้นๆอ่ะ
เหมือนวุ้นน้ำเปล่า
เหมือนมะพร้าวอ่อนอ่ะทุกคนมะพร้าวที่มันอ่อนพอเราขูดมาเพื่อจะเป็นใสๆใสๆใสๆแบบนั้นอ่ะมันไม่มีรสชาติเลยค่ะอาจจะจืดเลยก็ได้แต่ว่าน้ำจิ้มที่ใส่เข้าไปมันจี๊ดจ๊าดอ่ะมันเลยกินด้วยกันแล้วอร่อย
มันเป็นคอลลาเจนค่ะแบบมันเหมือนวุ้นน้ำเปล่าอ่ะสำหรับหนูอ่ะเหมือนวุ้นแบบวุ้นอ่อนๆอ่ะ
มันอ่อนที่ยังไม่ทันจับตัวดีอ่ะ
ใช่แล้วมันก็รสชาติ
แบบนั้นเลยค่ะ
ใสๆเหมือนกินน้ำเย็นๆสดชื่นเฉย
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าไปไหนแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
คลิปหน้าไปดูลิงฝากน้องพลอยหน่อยค่ะฝากไอจีน้องพลอย
พลอยทำอะไรตอนนี้เออ
ตอนนี้กำลังคิดว่าจะเปิดร้านทำเล็บค่ะแล้วก็กำลังจะไปเรียนสักด้วย
แล้วเดี๋ยวหนูจะฝากเนื้อฝากตัวไปเป็นช่างสักในร้านของน้องพลอยนะคะคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้พูดชื่อโรงแรมเลยป่ะ
จัดเต็ม ไม่ชื่อเลยโรงแรม The Emerald
เอ๊ะ
The Emerald
ตอนนี้ต้องถุยลิ้นทิ้งแล้วนะ
<laughs> น้ำชาค่ะใส่เมลอนให้อีกชิ้นก็ได้ค่ะ
เลมอน
เลมอน เมลอนมีเมลอน
เลมอนลูกใหญ่ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เป็นไปได้ค่ะทุกคนเนี่ยทุกคนส่งกำลังใจให้หยกแบบขยันทำคลิปหน่อยได้สักอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องนิวตากล้องเราด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจในการที่ให้น้องอะโทรมาปลุกหยกออกมาถ่ายคลิปบ้างมีโฆษณา
แล้วก็เดี๋ยวฝากด้วยแล้วกันนะคะที่บ้านเนาะยังขายได้ตั้งหลายอย่างเผื่อใครอยากจะสนับสนุนเนาะ
<laughs> ขอของ
อืม ใช่ฉันต้องจ่ายตังค์อยู่ตั้งหลายตังค์อ่ะ subscribe กดติดตามกดไปเถอะอะกดไปเถอะไม่เสียตังค์กดไปอยากดูอะไรอยากเห็นอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยละกันมันคือมันเป็นคือการทำ
อ่า
YouTube แบบมันมันไม่ใช่การแสดงอะทุกคนมันเป็นตัวเราอะเออมันเป็นตัวของแต่ละคนมันเป็นครอบครัวโอเคค่ะฝาก
เดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องส้มเช้งสามช่าด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม
กดติดตามด้วยแล้วกันนะ
ไอ จี น้องพลอยด้วยนะคะ W W O K W W O R K
P X I N T ค่ะ
โอเค บ๊ายบายนะคะ